อ๋อจริงๆมันเขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยเขาเรียกรถทำมือนะฮะถ้าภาษาคนเล่นรถเขาเรียกว่าพวก custom bike คือรถที่สร้างจากจินตนาการคืออยากจะได้รถแบบไหนและจินตนาการเอาแล้วก็ไปตกผลึกเป็นรถสร้างเอา ส่วนตัวก็เป็นคน ชอบรถฮะเป็น biker แล้วก็เป็น คนชอบสร้างประดิษฐ์ประดอย ชอบเพ้อฝันด้วยภาษาชาวบ้านเรียกเพ้อฝันแต่ก็ ดีอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ชอบทำความฝันให้เป็นจริง ในสิ่งที่สามารถทำได้นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นทุกสิ่งฮะ
อืม อืมค่ะเอารถคันนี้เป็นไงบ้างคะเรามี ใช้อะไรมาเป็นส่วนประกอบยังไงบ้างคะใช้เวลาทำนานไหม
จริงๆแล้วก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการอยากความอยากของคนจนนะฮะ คือเคยไปเห็นรถแบบนี้อายุ 100 ปีราคาเป็นล้าน
อืม อืม
ก็อยากได้แต่เราคงไม่มีเงินไปเป็นล้านไปซื้อรถแบบนั้นนะฮะ
อืม
ก็ได้ไปสัมผัสได้ไปลูบคลำได้ไปกับ เขาเรียกว่าครูพักลักจำคือว่าไปจับมิติมันมาได้หมดแล้วโดยจากการจับลูบคลำ
อืม
พอนึก แล้วก็ตัวเองเป็นคนชอบออกงานแต่งชุดอินเดียแดงออกงานแล้วไม่มีรถขี่ที่เหมาะสมกับอินเดียแดงว่างั้นนะฮะ
อืม
และถ้าจะไปทำรถแบบหัวยาวหรือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า custom bike ที่แปลกๆมันก็ไม่เข้ากับอินเดียนอีกก็เลยต้องทำรถสไตล์คลาสสิกเหมือนคันนี้นะฮะ
อืม อ่า
ทำเป็น replica คล้ายๆกับรถอินเดียน 1920 ก็100 กว่าปีแล้วฮะ
อืม
แต่
อะไรอ่า
อะไรที่เราเอามาก็ เข้าไปในโกดังหลังบ้านเป็นคนชอบเก็บสะสมของจากโรงเศษเหล็กนะ
อืม
ก็ไปเจอเครื่องโบราณเป็นเครื่องเรือโบราณฮะเป็นของ Briggs and Stanton Case Iron คือ Case Iron แปลว่าเสื้อเหล็กฮะเป็นเครื่องโบราณ
อืม อืม
เราก็คิดว่าโอ้โหมันเหมาะสมกับรถเลยแต่อาการจะใช้เครื่องเรือที่สตาร์ทชักด้วยมือมาเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าจะลำบากนิดหน่อย
อืม อืม
ก็เลยเอาเครื่องมอเตอร์ไซค์
อืม
บ้านเราอะไปซื้อจากโรงเศษเหล็กเหมือนกันนะเอามาตัดต่อกำลังโดยใช้โซ่
อืม
ก็เลยจะได้สตาร์ทเท้าจะได้คลัตช์
อืม
จะได้เกียร์
อืม
ก็ตอบสนองการขับขี่เดินทางจริงๆได้จริงๆได้อีก
เคยไปไกลสุดดีประมาณสักกี่กิโลได้คะ
ก็ประมาณ 40-50 กิโลฮะ
อืม
เป็นการ test นะ test เพื่อจะมาเช็คว่า ส่วนที่เราประกอบลงไปมันมีอะไรที่มันไม่ลงตัวหรือว่าอะไรแล้วเราจะกลับมาแก้ไขเพื่อที่จะพัฒนาให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ที่เขาเป็นคนชอบซ่อมเครื่องนะครับซ่อมเอาเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องไร้ๆเก่าๆนะฮะ เอามา ประดิษฐ์ประดอยใหม่แล้วมาประกอบ เอาความคิดของตัวเองออกมาไอเดียของตัวเองออกมาประกอบเป็นรถยนต์ได้หนึ่งรถจักรยานยนต์ได้หนึ่งคันโดยที่ โดยที่แทบไม่ต้องดูแบบเลยก็ว่าได้ฮะแต่ว่าให้ทรงเอาไว้ว่าเป็นรูปทรงแบบสมัยโบราณ
รู้สึกทึ่งมากน้อยแค่ไหนคะกับสิ่งที่เราทำอะค่ะ
โอ้ยผมว่า หายากฮะคนแบบนี้หายากหมายถึงว่าเป็นคนที่ มีความคิดไอเดียอยู่ตลอดเวลา มีความคิดที่ทันสมัยด้วยนะไม่ใช่ว่าโบราณนะเป็นคนที่ทันสมัยมีไอเดียตลอดเวลา IQ สูงคนนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ